สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชน เราพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 8 นาฬิกาและ 18 นาฬิกานะคะ วันนี้ไปเริ่มต้นกันที่ภารกิจของผู้บัญชาการทหารสูงสุดค่ะ ได้เป็นประธานลงนามบันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือด้านการวิจัย และพัฒนาเทคโนโลยีป้องกันประเทศ และอุตสาหกรรมป้องกันประเทศค่ะ พลเอกพรพิพัฒน์เบญยศรีผู้บัญชาการทหารสูงสุดเป็นประธานในพิธีลงนามในบันทึกความเข้าใจหรือ MOU ระหว่างกองบัญชาการกองทัพไทยกับสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศระบุว่าด้วยความร่วมมือด้านการวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีป้องกันประเทศและอุตสาหกรรมป้องกันประเทศโดยมีพลเอกพอพลมณีรินทร์ประธานกรรมการสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศพลอากาศเอกปรีชาประดับมุกผู้อำนวยการสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศและคณะผู้บังคับบัญชาของกองบัญชาการกองทัพไทยเข้าร่วมพิธีเพื่อสนับสนุนความร่วมมือด้านการวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีป้องกันประเทศและอุตสาหกรรมป้องกันประเทศในด้านการวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีป้องกันประเทศเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อนำไปสู่การพัฒนาด้านกิจการอุตสาหกรรมป้องกันประเทศให้สามารถตอบสนองความต้องการของกองทัพไทยรวมทั้งเป็นการป้องกันอธิปไตยและรักษาผลประโยชน์ของประเทศชาติเพื่อความมั่นคงสืบไป ส่วนภารกิจของผู้บัญชาการทหารบกนะคะได้เป็นประธานเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาหน่วยงานในกองบัญชาการกองทัพบก 4 หน่วยงานค่ะ พลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์ผู้บัญชาการทหารบกเป็นประธานในพิธีสงฆ์เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนา 4 หน่วยงานในกองบัญชาการกองทัพบกได้แก่กรมกำลังพลทหารบกกรมส่งกำลังบำรุงทหารบกกรมสารบรรณทหารบกและสำนักงานเลขานุการกองทัพบกครบรอบปีที่ 68โดยนิมนต์พระสงฆ์จากวัดอวุวิสิตการาม 10 รูปมาประกอบพิธี สำหรับ 4 หน่วยงานนั้นกรมกำลังพลทหารบกถือเป็นหน่วยบริหารจัดการกำลังพลด้วยเครื่องมือที่ทันสมัยและมีประสิทธิภาพเพื่อให้กำลังพลกองทัพบกเป็นผู้มีกำลังกายกำลังใจเข้มแข็ง
กำลัง ดำเนินการจัดหายุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยทดแทนของเดิม
มีระเบียบวินัย มีความภูมิใจในความเป็นทหารอาชีพ
เพื่อตอบสนองต่อภัยคุกคามที่เปลี่ยน
กรมส่งกำลังบำรุงทหารบกมีหน้าที่ในการวางแผนอำนวยการ
ดำเนินการจัดหาชิ้นส่วนซ่อมแบบ IIM
ประสานงานกำกับดูแลด้านการส่งกำลังบำรุงกองทัพบก
เพื่อสกัดการซ่อมบำรุงให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
ให้การฝึกและการศึกษาด้านการส่งกำลังบำรุง
โดยมุ่งเน้นการ ประเทศมี
รวมทั้งกำกับดูแลกรมฝ่ายยุทธบริการกรมฝ่ายกิจการพิเศษที่เกี่ยวข้องด้านการส่งกำลังบำรุงของกองทัพบก ส่วนกรมสารบรรณทหารบกเป็นหน่วยงานที่มีความรับผิดชอบงานธุรการและระเบียบต่างๆในกองทัพบก ขณะที่สำนักงานเลขานุการกองทัพบกก็มีหน้าที่วางแผนอำนวยการประสานงานกำกับดูแลและดำเนินการเกี่ยวกับงานด้านเลขานุการการรับรองและพิธีการต่างๆสำหรับผู้บังคับบัญชาชั้นสูงที่กองทัพบกมอบหมายและดำเนินการเกี่ยวกับงานด้านการประชาสัมพันธ์ของกองทัพบกเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารของกองทัพบกในลักษณะเสนาสนเทศประชาสนเทศ เราไปดูความเคลื่อนไหวของกองทัพอากาศกันบ้างนะคะได้จัดพิธีประดับเครื่องหมายความสามารถในการบินกองทัพอากาศและมอบประกาศนียบัตรนักบินประจำกองแก่ศิษย์นักบินนายทหารสัญญาบัตรค่ะ พลอากาศเอกมานัสวงศ์วาทผู้บัญชาการทหารอากาศได้เป็นประธานในพิธีประดับเครื่องหมายความสามารถในการบินกองทัพอากาศและมอบประกาศนียบัตรนักบินประจำกองแก่ศิษย์การบินนายทหารสัญญาบัตรรุ่นที่ 144-62-1 ที่สำเร็จการฝึกอบรมตามหลักสูตรการฝึกศิษย์การบินกองทัพอากาศจำนวน 29 คน ในโอกาสนี้ยังได้มอบโล่เกียรติยศให้แก่เรืออากาศตรีปิยะปัทภาสศิษย์การบินที่มีความรู้ความสามารถมีความประพฤติและระเบียบวินัยดีเด่นได้รับรางวัลศิษย์การบินดีเด่นภาควิชาการศิษย์การบินดีเด่นภาคอากาศและศิษย์การบินดีเด่นทั่วไปด้วย ทั้งนี้ผู้บัญชาการทหารอากาศได้กล่าวให้โอวาทกับผู้สำเร็จการฝึกอบรมโดยได้ขอให้นักบินใหม่ทุกคนปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถด้วยความตั้งใจมีวินัยซื่อสัตย์สุจริตมีคุณธรรมจริยธรรมขยันหมั่นเพียรศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมพัฒนาศักยภาพให้ทันต่อเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็วและขอให้ยึดมั่นตามคำสัตย์ปฏิญาณที่ให้ไว้ให้สมกับเกียรติยศของความเป็นนักบินที่กล้าหาญเพื่อเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาหน่วยงานตลอดจนกองทัพและประเทศชาติให้มีความมั่นคงและเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นตลอดไป ส่วนผู้ช่วยทูตทหารเมียนมาประจำประเทศไทยได้เข้าเยี่ยมคำนับผู้นำทางทหารของไทยเพื่ออำลาในโอกาสครบวาระการปฏิบัติหน้าที่ค่ะ พลเรือเอกสมประสงค์นินสมัยรองปลัดกระทรวงกลาโหมผู้แทนปลัดกระทรวงกลาโหมได้ให้การต้อนรับพลจัตวาขินซอผู้ช่วยทูตทหารเมียนมาประจำประเทศไทยที่เข้าเยี่ยมคำนับเพื่ออำลาในโอกาสครบวาระการปฏิบัติหน้าที่ โดยรองปลัดกระทรวงกลาโหมได้กล่าวขอบคุณและชมเชยพลจัตวาขินซอสำหรับการปฏิบัติหน้าที่อย่างดีเยี่ยมตลอดที่ดำรงตำแหน่งซึ่งช่วยสนับสนุนและประสานงานให้กระทรวงกลาโหมและกระทรวงกลาโหมเมียนมาได้ขยายความร่วมมืออันดีระหว่างกันในทุกมิติและกล่าวชื่นชมความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดและยาวนานระหว่างไทยกับเมียนมาที่ดำเนินมาในทุกด้านอย่างสม่ำเสมอโดยเฉพาะความร่วมมือในกรอบอาเซียนซึ่งทั้งสองประเทศยืนยันที่จะรักษาความสัมพันธ์ระหว่างกันในทุกด้านให้แนบแน่นยิ่งขึ้นต่อไป ไปติดตามภารกิจของสมาคมแม่บ้านทหารอากาศกันบ้างนะคะได้จัดพิธีมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนที่ศึกษาอยู่ในสถานศึกษาของกองทัพอากาศและบุตรหลานข้าราชการด้วยความตระหนักถึงความสัมพันธ์ความสำคัญของการศึกษาที่ช่วยในการพัฒนาและสร้างคนคุณภาพสู่สังคมค่ะ แพทย์หญิงวิไลพรวงศ์วาทนายกสมาคมแม่บ้านทหารอากาศเป็นประธานในพิธีมอบทุนการศึกษาสมาคมแม่บ้านทหารอากาศประจำปี 2563 เพื่อสนับสนุนส่งเสริมการศึกษาให้แก่บุตรของข้าราชการลูกจ้างและพนักงานราชการสังกัดกองทัพอากาศรวมทั้งนักเรียนในสถานศึกษาที่กองทัพอากาศจัดการศึกษาที่มีผลการเรียนและความประพฤติดีตามคุณสมบัติที่กำหนดในปี 2563 โดยได้พิจารณาคัดเลือกนักเรียนที่มีคุณสมบัติเหมาะสมที่จะได้รับทุนการศึกษาเป็นทุนของสมาคมแม่บ้านทหารอากาศสำหรับหน่วยงานระดับกรมของกองทัพอากาศ 33 หน่วยงาน 119 ทุน ทุนจากกองทุนพลอากาศเอกชลิตผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พรทิพย์พุกผาสุขและสมาคมแม่บ้านทหารอากาศมอบให้นักเรียนที่ศึกษาโรงเรียนนายเรืออากาศนวมินทกษัตริยาธิราช 4 ทุนวิทยาลัยพยาบาลทหารอากาศ 4 ทุนโรงเรียนจ่าอากาศ 4 ทุนและโรงเรียนดุริยางค์ทหารอากาศ 4 ทุนรวม 135 ทุนเป็นเงิน 429,000 บาท โดยนายกสมาคมแม่บ้านทหารอากาศได้เน้นย้ำขอให้นักเรียนที่ได้รับทุนมุ่งมั่นตั้งใจศึกษาเล่าเรียนฝึกตนเองหลีกหนีให้ห่างไกลยาเสพติดเพื่อเติบโตขึ้นเป็นประชากรที่มีคุณภาพต่อไปค่ะ ส่วนทางมูลนิธิสงเคราะห์ครอบครัวทหารผ่านศึกได้จัดกิจกรรมมอบถุงยังชีพและปลอบขวัญแก่ทหารผ่านศึกที่พักรักษาตัวอยู่ณโรงพยาบาลทหารผ่านศึกค่ะ คุณหญิงแสงเดือน ณ นครประธานกรรมการมูลนิธิสงเคราะห์ครอบครัวทหารผ่านศึกในพระบรมราชูปถัมภ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีพร้อมด้วยคณะกรรมการและอาสาสมัครของมูลนิธิสงเคราะห์ครอบครัวทหารผ่านศึกได้เดินทางไปมอบถุงยังชีพและเงินปลอบขวัญแก่ทหารผ่านศึกที่ได้รับบาดเจ็บพิการจากการสู้รบปกป้องประเทศชาติซึ่งพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลทหารผ่านศึกจำนวน 72 นายเพื่อเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง 12 สิงหาคม 2563 ค่ะ ช่วงนี้พักสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามภารกิจของกองทัพกันต่อค่ะ
มหันตภัยเชื้อร้ายโควิด -19 โจมตีและเข้าทำลายทุกอย่าง ทั้งเศรษฐกิจ สังคม วิถีชีวิต แต่ความสวยงามของความเป็นไทย วัฒนธรรมอันดีงาม ความมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ จะเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ ร่วมส่งต่อกำลังใจอย่างไม่สิ้นสุด เราจะผ่านฝันร้ายนี้ด้วยความแข็งแกร่งของคนไทยไปด้วยกัน
กลับมาช่วงนี้นะคะมีเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชมกันด้วยค่ะทหารพันดีของกองทัพภาคที่ 1 ได้จัดทำโครงการที่มีชื่อว่า Food Bank ตามดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเพื่อต้องการให้ชุมชนสามารถพึ่งพาตนเองได้รายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามจากรายงานค่ะ
ที่โรงเรียนบ้านคลอง 14 อำเภอองครักษ์ จังหวัดนครนายก ได้ถูกจัดทำเป็นโรงเรียนต้นแบบของการสร้างฟู้ดแบงค์ธนาคารอาหารของชุมชนตามพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ซึ่งกองทัพภาคที่ 1 ร่วมกับทหารพันดีจากโรงเรียนทหารการสัตว์ กรมการสัตว์ทหารบก ได้จัดเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ให้ความรู้ แนะนำ และเข้าช่วยเหลือ ด้วยการจัดทำแปลงเกษตรแบบผสมผสาน เพื่อผลิตอาหารสำหรับชุมชน คือการปลูกผักปลอดภัยได้มาตรฐาน พร้อมลดค่าใช้จ่าย เพิ่มรายได้ในครัวเรือน
นะโดยได้เข้าเริ่มดำเนินโครงการตั้งแต่วันที่ 22 พฤษภาคม พุทธศักราช 2563 ที่ผ่านมานะครับก็ในช่วงที่เราเข้าเริ่มดำเนินโครงการครับได้ทำการสำรวจพื้นที่นะครับสำรวจในส่วนของ ชนิดนะของพันธุ์ผักนะพันธุ์สัตว์นะที่และรวมทั้งปริมาณครับที่จะใช้ในการผลิต ให้กับโครงการอาหารกลางวันของโรงเรียนทั้งสองโรงเรียนนะซึ่งโดยปัจจุบันนะครับในการดำเนินโครงการครับได้ดำเนินมาแล้วนะครับคิดเป็น80%
สำหรับการดำเนินโครงการเป็นการใช้พื้นที่ของโรงเรียนในพระบรมราชานุเคราะห์เพื่อเป็นต้นแบบในจังหวัดนครนายก2แห่ง คือโรงเรียนบ้านคลอง 14 อำเภอองครักษ์และโรงเรียนบ้านหนองกันเกราอำเภอบ้านนา เพื่อเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ของชุมชน ได้ขยายผลสู่ครอบครัวผู้ปกครองของนักเรียนประกอบด้วย การทำเกษตรแบบปลอดภัย ผลิตผักปลอดสารพิษ การเพาะเห็ด การเลี้ยงไก่ไข่อารมณ์ดี และการเลี้ยงปลาโดยจะฝึกให้นักเรียนได้เรียนรู้ด้วยการฝึกปฏิบัติ รวมทั้งให้นักเรียนเป็นสื่อกลาง นำสิ่งที่เรียนรู้จากโรงเรียนกลับบ้าน ในรูปแบบการบ้าน เกิดกิจกรรมร่วมกับผู้ปกครอง เกิดความรักกลมเกลียวในครอบครัว ซึ่งประชาชนส่วนใหญ่ในพื้นที่ มีอาชีพรับจ้างและเกษตรกรรม นอกจากการเรียนรู้ด้วยวิธีการฝึกปฏิบัติแล้ว ยังมีการจัดการฝึกอบรม ให้ความรู้เพิ่มเติมแก่ครูนักเรียนและผู้ปกครองทั้งสองโรงเรียนด้วย
ในส่วนของโรงเรียนเนี่ยนะคะเราก็ดำเนินการทั้งหมดเนี่ยนะคะปลูกผักเพื่อเป็นอาหารกลางวันทั้งหมดใน6จุด นะคะก็จะมีทั้งที่แปลงนะคะด้านนี้ทั้งหมด18แปลงค่ะแล้วก็พื้นที่ในเขตชลประทานอีก2งานค่ะแล้วก็มีการปลูกผัก ขึ้นค้างนะคะทั้งหมด4จุดนะคะแล้วก็มีการแปลงยกแค่ด้วยนะคะเนื่องจากว่าพื้นที่เราน้อยอีก8แปลงนะคะแล้วก็มีการเพาะเห็ดภูฐานด้วยประมาณ 1,200 ก้อนนะคะ การดำเนินการของโครงการนี้นะคะทำให้เราเด็กๆเนี่ยมีอาหารกลางวันอย่างเพียงพอได้รับ พืชผักที่ปลอดสารพิษมีคุณภาพแล้วก็เพิ่มโภชนาการให้เด็กๆด้วยนะคะ
ดิฉันมีการนำความรู้ที่ได้รับไปใช้กับที่บ้านหลายอย่างเลยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น การเตรียมดินก่อนการเพาะปลูก การปลูกพืชไว้เพื่อเป็นอาหาร ภายในบ้าน และยังมีการเลี้ยงไก่ไข่ ในพื้นที่ที่เหมาะสม นอกจากนี้ยังมีการนำความรู้ที่ได้รับไปต่อยอด เพื่อเพิ่มรายได้และลดรายจ่ายภายในครัวเรือนอีกด้วยค่ะ
นอกจากนี้หน่วยยังได้จัดทำแอปพลิเคชันมือถือ เพื่ออำนวยความสะดวกในการรดน้ำดูแลบำรุงรักษาพืชผักในแปลงเกษตรแบบอัตโนมัติ และยังได้จัดกำลังพลจากกองพันทหารปืนใหญ่ที่ 102 กรมทหารปืนใหญ่ที่ 2 รักษาพระองค์ เข้าช่วยเหลือสนับสนุนเมล็ดพันธุ์ผัก และจัดเตรียมแปลงเกษตร ปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณโรงเรียนและชุมชนในพื้นที่ เพื่อลดรายจ่าย สร้างความปลอดภัยแก่เกษตรกรและผู้บริโภคให้ได้มีแหล่งอาหารบริโภคในครัวเรือน บรรเทาความเดือดร้อนจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 นำความสุขมาให้กับประชาชนที่เข้าร่วมโครงการ เพื่อความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืน พีชนะชาติดีพัฒนกุลถ่ายภาพ อาริสามาดี ทีมข่าวทหารททบ 5 รายงาน
หนึ่งในโครงการพระราชดำริดีๆที่สร้างรายได้ให้กับชุมชนด้วยนะคะหมดเวลาแล้วกับรายการเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์และประชาชนวันนี้เราจะลากันไปด้วยบทเพลงทหารแห่งแผ่นดินสวัสดีค่ะ
เกิดมาเพื่อเป็นรั้วของแผ่นดิน หยัดยืนด้วยชีวิตที่ห้าวหาญ จะไม่กลัวยากเย็นจะไม่เกรงภัยพา พิทักษ์แดนดินถิ่น